สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้ก่อนไปทำงาน เป็นสอง สองวันแล้วก็เป็นวันที่สามแล้วที่อากาศเริ่มเปลี่ยนนะคะ อากาศเริ่มเย็นลง แล้วก็ เราอะ คือเจี๊ยบจะสังเกตตัวเองนะ เวลาเจี๊ยบอยู่บ้านนอก เจี๊ยบอะจะมาแนะนำว่า ถ้าเกิด ช่วง เปลี่ยนก็คือมันจะมีลม ลมมัน มันจะมีลมเปลี่ยนใช่ไหม เขาเรียกว่า อาหารเจี๊ยบจะมาแนะนำอาหารค่ะ อาหารที่เราควรกินในตอนนี้คือ ดอกแคนานะคะ มันจะมีสรรพคุณ ช่วยลดไข้หัวลมค่ะ ไข้หัวลมก็เป็นช่วงฤดูที่มันเปลี่ยนผ่านนี่แหละค่ะ ลมหนาวมาอากาศเราเริ่มเปลี่ยน เพราะว่า ก่อนที่จะเป็นฤดูหนาวก็จะเป็นหน้าฝนใช่ไหม ฝนก็จะมีร้อนบ้างด้วยสภาพบ้านเรา บ้านเราที่เมืองไทยนะ อันเนี้ยเจี๊ยบจะมาแนะนำว่าเราควรกินแกงส้มดอกแคนา หรือ คือเมนูดอกแคนานะคะ ช่วยได้ค่ะ ช่วยบำรุงร่างกาย ช่วยแก้ แก้เรื่องโรคไข้หวัด อันนี้ก็ ก็ได้นะ อ่ะ เท่าที่เจี๊ยบมีองค์ความรู้ มา แล้วก็มาแนะนำเท่าที่เจี๊ยบเคยกินแล้วก็ประสบการณ์ในชีวิตของเจี๊ยบเอง แล้วก็จากองค์ความรู้ที่ศึกษามานิดหน่อยค่ะ ตอนที่ดูแลคุณพ่อนะคะ ก็คือดอกแคนา ไม่ว่าจะเป็นแกงส้มดอกแคนา แกงส้มตอนนี้ยิ่งเป็นปลากดใช่ไหม ปลากดเหลืองบ้านเราเลย ฟากท่าอุตรดิตถ์มีปลากด แกงส้มที่ใช้แค่ใบมะขาม หรือแค่ใช้ ไม่ใช่แกงส้มที่มันเป็นแกงส้มน้ำแดงนะคะ เป็นแกงส้มบ้านๆเลยค่ะ แกงส้มดอกแคนา ซดน้ำร้อนๆอุ่นๆค่ะ จะช่วยให้เราสุขภาพร่างกายเราดีขึ้น แล้วช่วงที่เปลี่ยนฤดู แบบนี้ควรดื่มน้ำอุ่นนะคะ ไม่ร้อนนะคะ ดื่มน้ำอุ่นเพื่อให้เท่ากับปริมาณร่างกายเรา อุณหภูมิร่างกายเราคือ สามสิบห้า ไม่เกิน สามสิบหก เราก็ดื่มตามนี้ ถ้าเกิดเราดื่มตามนี้ร่างกายเราจะไม่ทำงานหนักค่ะ แล้วเราจะสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีเป็นห่วงค่ะ เป็นห่วงทุกคนเป็นห่วงตัวเองด้วยนะคะ มีอะไรมาแชร์ต่อ เป็นห่วงเราไม่ได้เป็นหมอนะคะ แต่เราเป็นแค่เป็นห่วงทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ สู้ๆค่ะ